สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในสูตรของ เลขดับหลักสิบล่างครับผมใช้ทั้งหมด 32 สูตรนะครับผมก็ทำการ วิเคราะห์คัดเลือกหรือว่าทำออกมาได้ เป็นตัวเลขแล้วนะครับก็ ต่อไปก็จะทำการ หาว่า ตัวไหน นะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเลขตัวไหนมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับก็ถ้าตัวไหนเยอะแสดงว่าตัวนั้นเป็นเลขดับนะครับเลขดับนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับผม นะครับนับเลยนะครับ4นะครับผม4 1 2 3 4นะครับ ก็1 2 3 4นะครับ4มี4ตัวนะครับ8นะครับ8มี1มี2มี3มี4มี5 8มี5ตัวนะครับ6มี1มี2มี3มี4มี5มี6นะครับ6มี6ตัวนะครับผม1มี1มี2มี3นะครับ1 2 3มี3นะครับผม9นะครับ1 2มี2ตัวนะครับผม4ไปแล้ว1ไปแล้ว7มี1มี2มี3มี4นะครับ7มี4นะครับนับใหม่ครับ1 2 3 4นะครับผม3มี1มี2มี3 3มี3นะครับผม8ไปแล้ว6ไปแล้ว0นะครับ0มี1มี2 0มี2นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 0ไปแล้ว3ไปแล้ว9ไปแล้ว2นะครับ2 2มี1 2มี1ตัวนะครับ5มี1มี2 5 มี 2 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ 10 ครบ 10 ตัวแล้วนะครับผม ก็ 4 มี 4 ตัวนะครับผม 8 มี 5 ตัวนะครับ 6 มี 6 ตัวนะครับ 1 มี 3 ตัว 9 มี 2 ตัวนะครับ 2 มี 1 ตัวนะครับ 5 มี 2 ตัว 7 มี 4 ตัวนะครับ 3 มี 3 ตัว แล้วก็ 0 มี 2 ตัวนะครับผม เราจะมาคัดเลขเด่นนะครับผมจำนวนที่ตัวเลขตัวนั้นเยอะที่สุดก็คือเป็นเลขดับนะครับ จะไม่มาเรามาคัดเลขเด่นก็คือตัวที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ1 2นะครับผม2มี 1 ตัวนะครับ 2 มี 1 ตัวนะครับ ก็เขียนเลข 2 ไว้เลยนะครับ2 2 มี 1 ตัวนะครับ 2 มี 1 ตัวทีนี้ก็ตามลำดับเลยนะครับ ก็หาตัวกันนะครับผมก็จำนวนตัวที่เป็นเลข2ได้ 2จำนวนนะครับก็คือ 5 นะครับผม 5 0 นะครับ เพราะ 0 ก็มี 2 ตัวนะครับ 0 แล้วก็ 9 นะครับ เอาแค่นี้นะครับผม ก็จะมี 2 มี 5 นะครับ 2 มี 1 ตัวนะครับ 5 มี 2 ตัวนะครับ แล้วก็ 0 มี 2 ตัว แล้วก็ 9 มี 2 ตัวนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ 4 ตัวนะครับ อยากจะเอาจำนวน 3 ตัวเหมือนกันนะครับ 1 กับ 3 เนี่ย แต่ก็มันเยอะเกินไปนะครับ เราก็เอาแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็นะครับสรุปนะครับเลขดับหลัก10ล่างนะครับ1 สิงหา 63 นะครับ ก็ได้แล้วนะครับก็คือ 2509 นะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับ ผมจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม